สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มาดูผลงานของ sawsouy พี่น้อง นี่ค่ะ ที่มาขุดวันนั้นน่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมจ๊ะ นี่ค่ะ แต่งสวนค่ะ แต่งสวน ดูคุณนายเขาทาสีสิคะ เห็นไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า สวยงาม อันนี้พี่น้องมาดู เนี่ยมุมที่ปลูกต้นไม้วันนั้นนะคะพี่น้องค่ะ ดูสิเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย กำลังเขียวเขียวปึ๊ดเลย เนี่ยคุณนายเขาใส่ไว้ ดูต้นไม้รอบๆบ้านนี่พี่น้อง ไอ้ปลูกวันเดียวกันเลยนะเนี่ย ดูพี่น้องจ๋า ปลูกวันเดียวกันเลยเนี่ย วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สวนหย่อมค่ะ สวนหย่อม อันนี้สวนหย่อมนะคะ สวนหย่อม ดูคุณนายเขาย้ายของมาไว้ตรงกลางเนี่ย ลูกมะพร้าวพี่น้อง ดูสิจ๊ะ ดูสิจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ สวยงามไหมคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ดูต้นไม้จ้ะ มาพี่น้องจ้ะ สระน้ำจ้า สระน้ำลึกเด้อนี่พี่น้องเด้อ ไม่ใช่ตื้นๆนะเนี่ย เห็นอย่างนี้ก็ นี่สวนหย่อม สวนหย่อม สวนหย่อม โอ้โห แบล็กเมจิก สวยงามมากเลย ดอกไม้สวยค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ มาอัปเดตให้ดูค่ะ เนี่ยกำลังออกดอกค่ะ กำลังออกดอกจ้า พี่น้องจ้า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีเบิดสุขสุขคนค่ะ ขอให้มีความสุขมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ